ตื่นแล้วนะครับ <coughs> เราจะไปอาบน้ำ แล้วเราก็จะไปเวิร์กช็อป <gasps> ตอนนี้กี่โมงวะ แปดโมงครึ่ง เราไม่ตื่นสายเฮ้ยเราเป็นคนดี หิวข้าวอ่ะ แล้วเราก็จะไม่มีข้าวเช้ากินเพราะแม่ก็ไม่อยู่ ทำไมต้องกระพริบตา ไปละ บ๊ายบาย ฉิว แล้วก็กำลังจะอาบน้ำแล้วนะครับ สิว ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ทำไมตอนเช้าแม่งชอบอาบน้ำอุ่นวะ เออ ถ้าจะบ้า อาบน้ำอุ่นก็ดี ไปละ เดี๋ยวอาบเสร็จมาใหม่ สวัสดีครับเนอ เรากำลังเดินทางไปซ้อมซีรีส์วัยวุ่นรัก It's Me โอ้ เดี๋ยวเบอร์ละ It's Me The Series วัยวุ่นรักสองนะครับ มาเช้าไปไหมเนี่ย ง่วง แบบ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  เฮ้ย ยังง่วงจริงๆนะเนี่ย ขี้เกียจไปซ้อมตรงเลย แต่ก็ต้องไปอะเนาะ โหด ไม่เข้าใจทำไมตัวเองต้องเปิดแฟลชวะ ตอนเช้าเราตื่นกี่โมงวะ หกโมง ตอนนี้กี่โมงวะ แปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง เฮ้ยโหดคนอะไรวะเนี่ย คนอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยว บ๊ายบาย สวัสดีครับ มาเจอกับผมซืออี้นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรอะครับ
วันนี้ซืออี้จะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะครับผม
เล่าอะไรดี
มันเป็นคำถามกันกวนนะกวน
เออเออรู้รู้รู้หรือไล่ สัตว์ที่เป็นไมเกรนบ่อยที่สุด
เป็นไมเกรนบ่อยที่สุดคือ
ห้า สี่ สาม หนึ่งอ่ะ
เอ้า
ห้า
สองหนึ่ง เขียด
เครียดเลย
เขียดเขียด
เครียดเลย
แล้ว
มันเขียดหรอ
เขียด แล้วนกอะไรเรียนยากที่สุด
นกอะไร
หนึ่ง สอง สาม คำตอบคือ นกฟิสิกส์
นั่นนกฟีนิกซ์
เอาเหรอ
เออ
ขอโทษ
มันแก้ให้กันด้วยนะ
รู้หรือไล่ สุนัขพันธุ์ที่มีทักษะการพูดได้ดีที่สุด คือ พุดเดิ้ล
พูดได้ นี่นี่ คนอังกฤษที่ให้ฉายากับปูว่าเป็นสัตว์ที่มีเนื้อที่น้อยที่สุดก็คือ แคบ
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 เขาบอกซืออี้เป็นคนร่าเริงจริงไหม เขาบอกให้ซืออี้เต้นให้ดูหน่อย
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นสัญญาว่าห้าแสนวิวยังไม่เต้นเลย
ห้าแสนเอาไปเต้นเลย ห้าแสนเอาไปเต้นเลย เดี๋ยวห้าแสนไปเต้นกลางน้ำพุเลย ตรงน้ำพุเลย เอาวะ มันเอาวะ
ใช่
อ่ะ นี่เปิดเพลงมา
Hey, wake up. It's your birthday. That's right. Andrea T. Everybody put 'em up. Yes, man. This is so fresh, sexy, and hot. Andrea T. Put 'em up, come on. This is your birthday.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันนะครับ โอ้ย เหนื่อยจังเลย <coughs> แล้วพรุ่งนี้เราก็ไปเวิร์กช็อปต่อ เวิร์กช็อป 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 ขี้เกียจเดินจังเลย วิ่ง อืม วิ่ง เฮ้ย ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เราก็กำลังจะหลับแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซ้อมซีรีส์ต่อ ไม่เข้าใจจะเปิดแฟลชทำไมเนี่ย แสบตาชิบหายเลย โอ้ ไม่เปิดก็มองไม่เห็น ตอนนี้ก็เป็นเวลา เท่าไหร่วะ อีกสิบห้านาทีเที่ยงคืน อู้หลับดึกอีกแล้ว แล้วใต้ตาก็จะค้ำแล้วเราก็จะกลายเป็น Little Panda ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน